อยู่ที่น้ำตก อะไรรับเสด็จอ่าของ ไอ ตัวอะไรนะเขาเรียกว่าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ก็น้ำตก อ่ารับเสด็จก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆไม่ใหญ่มากอ่าตั้งอยู่ทางขึ้น ดอยสุเทพอีกน้ำตกหนึ่งเนาะ ก็ เป็นน้ำตกที่ขนาดเล็กอ่ามาให้เล่นแก้แก้ร้อน <laughs> บนทางขึ้นดอยสุเทพเนาะสำหรับคนที่มาเที่ยวดอยสุเทพก็จะเห็นน้ำตกเนาะอ่าก็น้ำตกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของทางขึ้นดอยสุเทพเนาะ อ่าก็ เป็นน้ำตกขนาดเล็กไม่ใหญ่มากอ่าก็ อืมมาแวะถ่ายรูปแวะเอ่อ จับน้ำเล่น <laughs> เย็นๆอ่าโอเค